ขึ้นแท่นเศรษฐีในเวลา 3 ปี ขายสุกี้จนรวยร้อยล้าน เผยโฉมเจ้าของสุกี้จินดา ขึ้นแท่นเศรษฐีในเวลา 3 ปีมีสาขาทั่วไทย สุกี้จินดาปั้นธุรกิจ 13 สาขาภายใน 3 ปีใช้กลยุทธ์การตลาด เชิงประสบการณ์ลูกค้าแห่รีวิว ในโซเชียลมีเดีย อนาคตตั้งเป้าขยายสาขาทั้ง 77 จังหวัดทั่วไทย คุณดานพพรดาวาวีเจริญศิลป์อายุ 34 ปี ซึ่งเธอเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งคือหนึ่งในนั้น เธอได้รับผลกระทบเพราะการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศถูกปิดตายตกงานรายได้หลักหายไปการทำธุรกิจ จึงเริ่มเข้ามาในความคิดปรึกษาพี่สาวตกผลึกแล้วว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเศรษฐกิจดีหรือแย่แค่ไหนคนก็ยังต้องซื้ออาหารทาน ธุรกิจอาหารจึงเป็นคำตอบสุดท้าย แต่ที่มาเป็นสุกี้จินดาเพราะด้วยความที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่เกิดและเติบโตในเมืองไทย และเห็นว่ายังไม่มีสุกี้หม่าล่าในบ้านเรา จึงอยากทำธุรกิจในรูปแบบนี้ประกอบกับเธอมีความชอบในการทำอาหารให้ครอบครัวทานอยู่เป็นประจำ โดยเธอมีพี่น้อง 8 คน โดยเธอเป็นคนที่ 6 จึงละองค์ทำเมนูสุกี้หม่าล่าแบบที่คิดสูตรเอง ให้พี่ๆน้องๆได้ลองชิมและเมื่อคนในครอบครัวบอกว่าอร่อยเธอจึงเชื่อว่าถ้าเอาสูตรนี้มาขายลูกค้าน่าจะชอบ จึงเป็นที่มาในการก่อตั้งร้านสุกี้จินดาร่วมกับพี่สาว มัคคุเทศก์ตกงานสู่เจ้าของสุกี้จินดาซุปหม่าล่า เมื่อเริ่มต้นทำร้านสาขาแรกที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 9-11 ย่านห้วยเขือง กรุงเทพมหานคร ช่วงเดือนตุลาคม 2563 ปรับสูตร และรูปแบบการบริการโดยสังเกต จากพฤติกรรมของลูกค้าทำให้ประมาณ 1 ปีรสชาติ และสูตรต่างๆ เริ่มนิ่งให้รสชาติกลมกล่อมถูกปากลูกค้า เสิร์ฟแบบเสียบไม้วางตั้งบนสายพาน 60 เมนูแบบจุกๆ รูปแบบการให้บริการลูกค้าก็ใช้วิธีการเสิร์ฟแบบเสียบไม้วางตั้งบนสายพาน ให้ลูกค้าสามารถหยิบวัตถุดิบได้ตามความต้องการราคาเริ่มต้นของเมนูเสียบไม้ และแบบถาดอยู่ที่ 5-50 บาท มีให้เลือกถึง 50-60 เมนูส่วนน้ำซุปหม้อเดี่ยวราคา 49 บาท ส่วนน้ำจิ้มราคา 30 บาทเติมได้ไม่อั้น และวัตถุดิบส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศจีน แต่จำหน่วยด้วยราคาที่ย่อมเยาทำให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย โดยเฉลี่ยลูกค้าทานอยู่ที่ประมาณ 300 บาทต่อหัว